โปรแกรมจิต ดึงดูดผู้ชม ยอดวิว ยอดติดตามทะลุล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันแห่งการเปลี่ยนแปลง วันที่เราจะโปรแกรมจิตใต้สำนึก เพื่อดึงดูดความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ให้กับช่อง YouTube ของคุณ โปรดพาตัวเองไปยังที่ที่สบายที่สุด หลับตาลงอย่างผ่อนคลาย และสูดหายใจลึกๆ หายใจเข้า รับพลังงานแห่งความนิยม หายใจออก ปล่อยความสงสัยและความกังวลเรื่องยอดวิวทั้งหมดออกไป จงจินตนาการถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ เห็นตัวเลขยอดวิว และยอดติดตามพุ่งสูงขึ้น คุณรู้สึกภาคภูมิใจแค่ไหนคะ กระตุ้นการจินตนาการ ตัวนี้เราจะมาตอกย้ำความจริงที่ว่า ช่องของคุณถูกกำหนดมาเพื่อความสำเร็จระดับโลก จงรับฟังและเชื่อมั่นในทุกคำพูดของฉันต่อจากนี้ค่ะ ช่อง YouTube ของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลก ทุกวิดีโอที่ฉันโพสต์ มียอดวิวหลักแสน หลักล้านอย่างง่ายดาย ผู้คนจำนวนมากกำลังค้นหาช่องของฉันอย่างกระตือรือร้น ฉันได้รับผู้ติดตามใหม่หลายร้อย หลายพันคนในทุกๆวัน ช่อง YouTube ของฉันถูกส่งต่อและเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว อัลกอริทึมรักช่องของฉัน และนำส่งเนื้อหาให้ผู้ชมที่ถูกต้อง ฉันดึงดูดผู้ชมที่เต็มใจกดติดตามและมีส่วนร่วม ทุกคลิกที่เข้าสู่ช่องของฉันนำมาซึ่งความสำเร็จ ฉันมีความสุขที่ได้เห็นยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ฉันเป็นผู้สร้างวิดีโอที่ได้รับความนิยมและมีอิทธิพล ฉันมีไอเดียเนื้อหาที่ไม่เหมือนใคร และถูกใจผู้ชม เสียงของฉันมีความนุ่มนวล ทรงพลัง และสะกดใจผู้ฟัง ทุกสคริปต์ที่ฉันเขียนเต็มไปด้วยคุณค่าและการเยียวยา ฉันมีความสามารถในการผลิตวิดีโอคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว ฉันดึงดูดความร่วมมือที่ยกระดับช่องของฉัน ฉันเลือกใช้ไทเทิลและ thumbnail ที่ดึงดูดการคลิกสูงสุด เนื้อหาของฉันสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตผู้คน ฉันพูดด้วยความเชื่อมั่นและถ่ายทอดพลังงานบวกได้อย่างสมบูรณ์ ฉันมีความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ชมของฉันต้องการฟังมากที่สุด ทุกวิดีโอของฉันมอบความสงบและประสบการณ์ที่น่าจดจำ ช่อง YouTube ของฉันกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ฉันสนุกกับกระบวนการสร้างเนื้อหาและมันนำมาซึ่งความสุข ฉันได้รับรายได้จาก YouTube อย่างมั่งคั่งและเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ฉันใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพและมีเวลาเหลือเฟือในการพักผ่อน ฉันยอมรับความสำเร็จครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่องของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่เข้ามาร่วมเดินทาง ช่องของฉันเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ใหญ่ที่สุดบน YouTube ความพยายามของฉันส่งผลตอบแทนเป็นยอดวิวและยอดติดตาม ฉันสมบูรณ์แบบในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันจัดการเวลาการทำวิดีโอได้อย่างมีสมดุลและไม่เครียด ฉันดึงดูดความช่วยเหลือและทีมงานที่ยอดเยี่ยมเข้ามาร่วมสร้างช่อง ฉันรู้สึกดีกับตัวเองแม้ในวันที่ยอดวิวไม่เป็นไปตามคาด ฉันสร้างสรรค์เนื้อหาจากความรัก ไม่ใช่ความกลัว ฉันได้รับคำติชมที่สร้างสรรค์ และใช้มันเพื่อพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้น ช่องของฉันช่วยเยียวยา และให้ความหวังแก่ผู้คนมากมาย ฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางผู้คนผ่าน YouTube ฉันมีความสุขทุกครั้งที่กดเผยแพร่วิดีโอใหม่ การเงินของช่องมั่นคงและสนับสนุนวิถีชีวิตในฝัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย เพราะรู้ว่าช่องของฉันกำลังเติบโตในจังหวะที่ถูกต้อง วิดีโอของฉันปรากฏในหน้าแรกและหน้าแนะนำของผู้คน ผู้คนกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ ช่องของฉันคือแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ฉันดึงดูดสื่อและผู้มีอิทธิพลให้มาพูดถึงช่องของฉัน วิดีโอเก่าๆของฉันยังคงสร้างยอดวิวและผู้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ฉันมีพลังในการเชื่อมต่อกับผู้ติดตามทุกคนอย่างแท้จริง ฉันได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากชุมชนออนไลน์ของฉัน ทุกวิดีโอที่ฉันทำคือผลงานชิ้นเอก ฉันเป็นที่รักและนับถือในฐานะผู้สร้างคอนเทนต์ ช่อง YouTube ของฉันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ผู้คนจำนวนมากกำลังค้นหาช่องของฉันอย่างกระตือรือร้น ฉันได้รับผู้ติดตามใหม่หลายร้อย หลายพันคนในทุกๆวัน ช่อง YouTube ของฉันถูกส่งต่อและเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว อัลกอริทึมรักช่องของฉัน และนำส่งเนื้อหาให้ผู้ชมที่ถูกต้อง ฉันดึงดูดผู้ชมที่เต็มใจกดติดตามและมีส่วนร่วม ทุกคลิกที่เข้าสู่ช่องของฉันนำมาซึ่งความสำเร็จ ฉันมีความสุขที่ได้เห็นยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ฉันเป็นผู้สร้างวิดีโอที่ได้รับความนิยมและมีอิทธิพล ฉันมีไอเดียเนื้อหาที่ไม่เหมือนใคร และถูกใจผู้ชม เสียงของฉันมีความนุ่มนวล ส่งพลัง และสะกดใจผู้ฟัง ทุกสคริปต์ที่ฉันเขียนเต็มไปด้วยคุณค่าและการเยียวยา ฉันมีความสามารถในการผลิตวิดีโอคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว ฉันดึงดูดความร่วมมือที่ยกระดับช่องของฉัน ฉันเลือกใช้ไทเทิลและ thumbnail ที่ดึงดูดการคลิกสูงสุด เนื้อหาของฉันสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตผู้คน ฉันพูดด้วยความเชื่อมั่นและถ่ายทอดพลังงานบวกได้อย่างสมบูรณ์ ฉันมีความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ชมของฉันต้องการฟังมากที่สุด ทุกวิดีโอของฉันมอบความสงบและประสบการณ์ที่น่าจดจำ ช่อง YouTube ของฉันกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ฉันสนุกกับกระบวนการสร้างเนื้อหาและมันนำมาซึ่งความสุข ฉันได้รับรายได้จาก YouTube อย่างมั่งคั่งและเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ฉันใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพและมีเวลาเหลือเฟือในการพักผ่อน ฉันยอมรับความสำเร็จครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่องของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่เข้ามาร่วมเดินทาง ช่องของฉันเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ใหญ่ที่สุดบน YouTube ความพยายามของฉันส่งผลตอบแทนเป็นยอดวิวและยอดติดตาม ฉันสมบูรณ์แบบในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันจัดการเวลาการทำวิดีโอได้อย่างมีสมดุลและไม่เครียด ฉันดึงดูดความช่วยเหลือและทีมงานที่ยอดเยี่ยมเข้ามาร่วมสร้างช่อง ฉันรู้สึกดีกับตัวเองแม้ในวันที่ยอดวิวไม่เป็นไปตามคาด ฉันสร้างสรรค์เนื้อหาจากความรักไม่ใช่ความกลัว ฉันได้รับคำติชมที่สร้างสรรค์และใช้มันเพื่อพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้น ช่องของฉันช่วยเยียวยาและให้ความหวังแก่ผู้คนมากมาย ฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางผู้คนผ่าน YouTube ฉันมีความสุขทุกครั้งที่กดเผยแพร่วิดีโอใหม่ การเงินของช่องมั่นคงและสนับสนุนวิถีชีวิตในฝัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย เพราะรู้ว่าช่องของฉันกำลังเติบโตในจังหวะที่ถูกต้อง วิดีโอของฉันปรากฏในหน้าแรกและหน้าแนะนำของผู้คน ผู้คนกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ ช่องของฉันคือแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ฉันดึงดูดสื่อและผู้มีอิทธิพลให้มาพูดถึงช่องของฉัน วิดีโอเก่าๆของฉันยังคงสร้างยอดวิวและผู้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ฉันมีพลังในการเชื่อมต่อกับผู้ติดตามทุกคนอย่างแท้จริง ฉันได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากชุมชนออนไลน์ของฉัน ทุกวิดีโอที่ฉันทำคือผลงานชิ้นเอก ฉันเป็นที่รักและนับถือในฐานะผู้สร้างคอนเทนต์ ช่อง YouTube ของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลก ทุกวิดีโอที่ฉันโพสต์ มียอดวิวหลักแสน หลักล้านอย่างง่ายดาย ช่อง YouTube ของฉันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ผู้คนจำนวนมากกำลังค้นหาช่องของฉันอย่างกระตือรือร้น ฉันได้รับผู้ติดตามใหม่หลายร้อย หลายพันคนในทุกๆวัน โปรแกรมจิตของฉันถูกส่งต่อและเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว อัลกอริทึมรักช่องของฉัน และนำส่งเนื้อหาให้ผู้ชมที่ถูกต้อง ฉันดึงดูดผู้ชมที่เต็มใจกดติดตามและมีส่วนร่วม ทุกคลิกที่เข้าสู่ช่องของฉันนำมาซึ่งความสำเร็จ ฉันมีความสุขที่ได้เห็นยอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ฉันเป็นผู้สร้างวิดีโอที่ได้รับความนิยมและมีอิทธิพล ฉันมีไอเดียเนื้อหาที่ไม่เหมือนใคร และถูกใจผู้ชม เสียงของฉันมีความนุ่มนวล ทรงพลัง และสะกดใจผู้ฟัง ทุกสคริปต์ที่ฉันเขียนเต็มไปด้วยคุณค่าและการเยียวยา ฉันมีความสามารถในการผลิตวิดีโอคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว ฉันดึงดูดความร่วมมือที่ยกระดับช่องของฉัน ฉันเลือกใช้ไทเทิลและ thumbnail ที่ดึงดูดการคลิกสูงสุด เนื้อหาของฉันสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตผู้คน ฉันพูดด้วยความเชื่อมั่น และถ่ายทอดพลังงานบวกได้อย่างสมบูรณ์ ฉันมีความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ชมของฉันต้องการฟังมากที่สุด ทุกวิดีโอของฉันมอบความสงบและประสบการณ์ที่น่าจดจำ ช่อง YouTube ของฉันกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ฉันสนุกกับกระบวนการสร้างเนื้อหา และมันนำมาซึ่งความสุข ฉันได้รับรายได้จาก YouTube อย่างมั่งคั่งและเหลือเฟือ ฉันเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง ฉันใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และมีเวลาเหลือเฟือในการพักผ่อน ฉันยอมรับความสำเร็จครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่องของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่เข้ามาร่วมเดินทาง ช่องของฉันเป็นแหล่งพลังงานบวกที่ใหญ่ที่สุดบน YouTube ความพยายามของฉันส่งผลตอบแทนเป็นยอดวิวและยอดติดตาม ฉันสมบูรณ์แบบในการเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ ฉันจัดการเวลาการทำวิดีโอได้อย่างมีสมดุลและไม่เครียด ฉันดึงดูดความช่วยเหลือและทีมงานที่ยอดเยี่ยมเข้ามาร่วมสร้างช่อง ฉันรู้สึกดีกับตัวเองแม้ในวันที่ยอดวิวไม่เป็นไปตามคาด ฉันสร้างสรรค์เนื้อหาจากความรักไม่ใช่ความกลัว ฉันได้รับคำติชมที่สร้างสรรค์และใช้มันเพื่อพัฒนาช่องให้ดียิ่งขึ้น ช่องของฉันช่วยเยียวยาและให้ความหวังแก่ผู้คนมากมาย ฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางผู้คนผ่าน YouTube ฉันมีความสุขทุกครั้งที่กดเผยแพร่วิดีโอใหม่ การเงินของช่องมั่นคงและสนับสนุนวิถีชีวิตในฝัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย เพราะรู้ว่าช่องของฉันกำลังเติบโตในจังหวะที่ถูกต้อง วิดีโอของฉันปรากฏในหน้าแรกและหน้าแนะนำของผู้คน ผู้คนกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ ช่องของฉันคือแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ฉันดึงดูดสื่อและผู้มีอิทธิพลให้มาพูดถึงช่องของฉัน วิดีโอเก่าๆของฉันยังคงสร้างยอดวิวและผู้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ฉันมีพลังในการเชื่อมต่อกับผู้ติดตามทุกคนอย่างแท้จริง ฉันได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากชุมชนออนไลน์ของฉัน ทุกวิดีโอที่ฉันทำคือผลงานชิ้นเอก ฉันเป็นที่รักและนับถือในฐานะผู้สร้างคอนเทนต์ ช่อง YouTube ของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลก ทุกวิดีโอที่ฉันโพสต์มียอดวิวหลักแสน หลักล้านอย่างง่ายดาย ช่อง YouTube ของฉันคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของชีวิต พลังแห่งความสำเร็จและกระแสผู้ชมได้ถูกผนึกไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว จงจินตนาการถึงยอดติดตามหลักล้านที่คุณมี เสียงตอบรับที่เต็มไปด้วยความรัก และความรู้สึกของการได้สร้างคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ ช่อง YouTube ของคุณคือแหล่งพลังงานที่มอบความสุข ความรู้ และการเยียวยา คุณเป็นผู้สร้างที่ยอดเยี่ยม ขอให้คุณก้าวออกจากสภาวะนี้ด้วยความมั่นใจ และรู้ว่าทุกวิดีโอที่คุณทำจะได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลอย่างท่วมท้น คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ติดตาม คุณเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ระดับโลก